จริงไม่จริงมันไม่จริง
มาดูท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่14ครับดันเสียงก่อน ลงมา12 14แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่12จุดต่อมาก็ดันเดิมครับสาย3ช่องที่14หนึ่งเสียง2 14อีกซ้ำหนึ่งครั้ง จุดที่3จุดต่อมาดันเหมือนเดิมครับดันหนึ่งเสียง12 14ลงมาสาย2ช่องที่13แล้วเดินหน้ามาช่องที่15 12ต่อนะครับขยับมาสาย2ช่องที่15 hammer on มา 17ลงมาสาย1ช่องที่15ที่3ครั้ง ต่อนะครับขึ้นมาสาย2ช่องที่17 5สาย3ช่องที่16ต่อนะครับลงมาสาย2ช่องที่17 5สาย3ที่16ลงมาสาย2ที่17 5 3ที่16ลงมาสาย2ที่17 5 3ที่16 14 12มาสายลงมาสาย2ลงมาสาย2ที่13วางครับตรงนี้จะยากนิดนึง โทษทีครับตรงสาย3ที่12ไม่มีเราตัดออก ลงมาสาย2ช่องที่13 4ครับ ก็มาแล้วครับ hammer on สายขึ้นมาสาย3ช่องที่12ครับ on มาจาก14แล้วก็เรามาดันสาย3ช่องที่14พร้อมกับนิ้วชี้สาย2ช่องที่12ดัน3ครั้ง มา2แล้วตรงนี้นิ้วนางเรามาสาย2 12แล้ว นิ้วกลางมาดันสาย3ช่องที่11ดันเครื่องเสียง ประมาณนี้ ชุดต่อมาตรงนี้จะมีบล็อกเสียงเราบล็อก สาย5ช่องที่14สาย4ช่องที่12 14สาย3ช่องที่12 14 16มาสาย2ช่องที่15ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นบล็อกเสียงนะครับ เรามิวสายไว้มันจะเสียงออกบอร์ด แล้วมาขยับมาเป็น17 5จากนั้นลงมาสาย1ช่องที่17 5 7ดัน1เสียง ลงมา15แล้วขยับขึ้นมาสาย2ช่องที่15ปลดล็อกช่องที่15 7 15ปลดล็อกมา15 75แล้วก็มาสาย3ที่16 14 12ครับ ประมาณนี้ครับ